อ่าสวัสดีครับพบผมนะครับช่างโบ๊ทนะครับ บี ที Premium Auto Xenon นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมพามาดูนะครับกับตัวรถที่มีโปรเจคเตอร์เดิมอยู่แล้วนะครับทำไมถึงไม่สว่างแล้วต้องแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูกับคันนี้นะครับตอนนี้เป็น Toyota Yaris นะครับของเดิมเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะครับทำการใส่ชุดซีนอนนะครับมาแล้วนะครับจากด้านหลังนะครับแต่ไฟก็ยังไม่สว่างนะครับลูกค้านะครับ เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับเลือกใช้เป็นชุดโปรเจคเตอร์ใหม่นะครับอันนี้ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งดวงนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี Laser นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับของทางร้าน บี ที นะครับเดี๋ยวผมให้ดูค่าแสงของเดิมนะครับ อ่าอันนี้ค่าแสงของเดิมนะครับจะอยู่ประมาณสามร้อยลักนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยลักนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูหลังปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น by laser นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูให้เขาวิ่งให้สุดนะครับ ค่าลักจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ก็จะได้มันถึงสามเท่าตัวนะครับ อ่าโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอัปเกรดความสว่างนะครับอย่างถูกจุดจริงๆแล้วก็จบจริงๆนะครับสนใจนะครับสอบถามทางเพจ Facebook บี ที Premium Auto Xenon นะครับได้ทุกสาขานะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ